สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมไผ่เลี้ยง ลืมแล้งนะครับ ไผ่ลืมแล้ง เพราะว่าขนาดไฟเผานี่ไม่ได้ให้น้ำมันยังออกหน่อนะครับเหมือนกับ หน่อไม้ที่อยู่ตามภูตามผานะครับ เวลาไฟเผาเขาจะแตกหน่อออกมาใหม่ เพราะว่า ข้างล่างเขาจะมีความชื้นอยู่ แล้วก็ ยิ่งมีน้ำนะครับ เขายิ่งแตกหน่อได้ตลอดทั้งปีนะครับ ทนแล้งมาก ตอนนี้ผม ต้องการเอาออกนะครับ เพราะว่า อยากจะเคลียร์พื้นที่ออก มัน มันขวางทางเดิน ทางเข้าสวนนะครับ ก็เลยจะเอาออก ทีนี้ก็เลยตัดก็เลยเผา นี่เขาก็แตกหน่อขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก็มีส่วนที่ผมปลูกไว้ส่วนหนึ่งอยู่นะครับ นู่นนะครับ จะเป็นกองเขาที่ผมปลูกไว้นะครับ ผมกำลังขยายนะครับ ตอนนี้ กำลังปรับปรุงพื้นที่นะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าไผ่ชนิดนี้ออกหน่อได้ตลอดทั้งปี แล้วก็ ไม่ว่าจะแล้งหรือฝนนะครับเขาก็ออกหน่อได้ทั้งนั้นนะครับแม้กระทั่งไฟเผาเขาก็ยังออกหน่อ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าเขา ติดกอแต่กอแล้วเนี่ยเขาจะตายง่ายๆนะเขาไม่ตายง่ายๆนะครับ ดูหน่อนี้นะครับ ถ้าปริมาณเยอะๆก็สามารถนำไป ทำอาหารได้ทำ ต้มยำทำแกงได้หมดนะครับ นี่นะครับตอนเล็กๆขนาดนี้นำไปขยายพันธุ์ได้ครับ ในช่วง ที่ผมขยายนะครับ น่าจะเป็นช่วงเดือนมีนาเมษานี่แหละครับ ใส่ถุงไว้แตกหน่อประมาณนี้นะครับ เล็กมาก เท่าไม้ตะเกียบนะครับ แต่ว่าพอ ปลูกได้ประมาณหกเดือน อันถึงเดือนแปดเดือนสิงหาเดือน สิงหากันยาช่วงนี้ครับ ก็สามารถ ที่จะเก็บ หน่อได้แล้วนะครับ ก็แตกแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ ผ่านไปสักหนึ่งปีนะครับ จะดีมากนะครับ เพราะว่ารากเขาจะเดิน แล้วก็ก็จะไม่โทรมง่ายนะ เวลาเรา นำหน่อไป ขายหรือว่านำไป กินนะครับ ครับผม นะครับ ต้นก็ไม่ได้โตมาก แต่ถ้าดินดี ผมปลูกนี่น่าจะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ดินร่วนปนทราย ดินเหนียวก็ดีเหมือนกันครับ ขอให้มีความชื้นนะครับ เขาจะออก แตกหน่อดีมาก ขายได้กิโลละหลายบาทครับ กิโลหนึ่งก็ไม่กี่หน่อนะครับ ถ้าหน่อใหญ่หน่อยก็แค่สามหน่อนะครับ สองหน่อก็เป็นกิโลสามหน่อประมาณนี้นะครับ ถ้าหน่อเล็กๆขนาดนี้ก็ประมาณสัก สิบ หน่อได้นะครับ ถึงสิบห้าหน่อก็หนึ่งกิโล ในช่วงหน้าแล้งนี่ขายดีมากนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ ไผ่เลี้ยงลืมแล้งนะครับ ไม่ว่าจะแล้งแค่ไหนก็ออกหน่อได้นะครับ ขอเพียงแค่เราดูแลให้เขาแตกกอ ให้โตก่อนนะครับ หลังจากนั้น เราก็ให้น้ำตามปกติ เขาก็จะออกหน่อให้ผลผลิตตลอดทั้งปี ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ในช่องเกษตรร้อยเก้าของเราครับ ขอบคุณมากครับ